สวัสดีค่ะ วันนี้นกมีของใหม่มาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ คุณแม่ด้นซิ่นสวยอีกแล้ว ผืนนี้เป็นสีชมพูกะปินะคะด้นดูแอลบดเนนเหมือน แบบฉบับโบราณของศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะ เป็นการด้นเพื่อตกแต่งสวยงามก็จะด้น รอยต่อของ เชิงซิ่นแล้วก็รอยต่อระหว่างหัวซิ่นกับตัวซิ่นนะคะ อันนี้เป็นเกี๊ยะดอกหมี่นะคะ เกี๊ยะดอกหมี่ผสมเครือวันค่ะลาอา พื้นสีชมพูกะปิแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อเชิง ลายเล็กค่ะ อันนี้เป็นลาย เครือกลางค่ะเนี่ยเป็นดอกเล็กๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ ต่อกันเยอะมาก แล้วก็ที่พิเศษผืนนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็น นกหมูนะคะ เป็นกลุ่ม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 ละ4ตัว4ตัวเรียงกันไปแบบนี้นะคะ อันนี้แม่กำลังตกแต่งอยู่นะคะนี่ อาจารย์พิสมัยโรมณียกุลค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านการด้นซิ่นนะคะ ใครๆก็จะเอามาเพราะว่าด้นได้สวย กว่า ชาวบ้านทั่วไปค่ะ เดี๋ยวถ้าไงเสร็จแล้วนกจะเอามาให้ชมทั้งผืนอีกทีนะคะ ขอให้แม่ด้นให้สวยเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเรามาดูความงามอีกครั้งหนึ่งค่ะ และแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ผืนนี้นะคะ ยังไม่ได้รีดเลยนกก็เลยมาให้ชมกันก่อนค่ะ ด้วยความสวยถูกใจไม่ไหวแล้วค่ะผืนนี้ อันนี้เป็นซิ่นเกี๊ยะนะคะ อย่างที่นกบอกคือเกี๊ยะดอกหมี่นะคะ แล้วก็ด้นดูเอลมดเนนแบบฉบับของสุโขทัยเรียบร้อยสวยค่ะ เป็นงานฝ้ายนะคะ ผืนนี้แล้วก็จกลาย อันนี้ดอกหมี่ที่ว่านกบอกก็คือโงะอันนี้เป็นแบบโงะผีเสื้อนะคะ แล้วก็ ล้อมรอบด้วย ลายเครือวันนะคะ สังเกตดูโงะผีเสื้อ ช่างใส่สีสันคือให้มีความสดใสของซิ่นเห็นไหมคะว่าจะใส่สีชมพูนะคะ กับสีเขียวค่ะนี่ค่ะ ก็เป็นริ้วๆมีทั้งหมดอยู่1 2 3 4 5 6 6 ริ้วนะคะหรือ6แถบนะคะ เวลาใส่น้องก็จะมีความมีสีสันของ ลายสีชมพูสีเขียวให้มีสีสันนิดนึงก็จะสวยงามเห็นไหมคะว่า อันนี้งานนกให้ชมใกล้ๆสวยงามเห็นไหมคะอันนี้เป็นโงผีเสื้อแล้วก็ต่อด้วยเชิงลายเครือกลางนะคะซึ่งเป็นลายดอกเล็กค่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทำกันอันนี้คือ ช่างทำดอกเล็กทำไมช่างไม่ทำก็คือว่า จำนวนดอกอ่ะก็จะมีมากรายละเอียดก็จะเยอะกว่าแล้วที่สำคัญผืนนี้พิเศษนกบอกว่านานๆจะมีก็คือนี่ค่ะ สังเกตดู แถวนี้กับแถวนี้นะคะอันนี้เป็นนกหมู่ค่ะ นกหมู่ช่างก็ไม่ค่อยทำเพราะว่าสังเกตว่ามันจะไม่มีช่องว่างเลยมันจะเป็นแถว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 ซึ่งต้องใช้เวลาจกนานกว่าปกติตัวนี้ ยากแล้วตัวนี้ยากยิ่งกว่าเพราะฉะนั้นผืนนี้ใครได้ไปก็สุดคุ้มนะคะในราคา 7,000 บาทค่ะอันนี้นะคะอันนี้นกยังไม่ได้ต่อให้ ใครสนใจสามารถต่อปูกาวให้ได้ค่ะนี่ค่ะนกเอาความงามของซิ่นมาให้ชมอันนี้เป็นงานทำมือแท้หรืองานจกนะคะงานจกมือนะคะจกขนเม่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยด้านในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะรับประกันว่าใส่สวยนานค่ะยิ่งผืนนี้ชมพูกะปิ นะคะใส่แล้วก็สามารถใส่กับสีชมพูอ่อนได้ ใส่กับสีชมพูได้แล้วก็สามารถใส่กับสีครีมสีอ่อนได้แล้วก็สามารถใส่กับสีเขียวได้เพราะมีสีเขียวนะคะน้องก็จะดูเขียวอ่อนๆสวยโดดเด่นนะคะผืนนี้ ใครสนใจทักได้ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยนะคะหรือแอดไลน์ก็ได้ค่ะหรือว่าใครที่ชอบชมผ้าสุโขทัยนกฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกในการหาผ้าสวยๆมาให้ชมนะคะผืนนี้ฝากชมค่ะสวัสดีค่ะ